มีไลฟ์สดดูดวงฟรีทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา3ทุ่มเป็นต้นไป และสำหรับใครที่ต้องการดูย้อนหลังสามารถเลือกหัวข้อไลฟ์สดตรงนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับในเดือนนี้ดาวอังคารจะย้ายราศีและเป็นเดือนสุดท้ายที่ดาวอังคารนั้นเดินปกติครับหลังจากวันที่1ธันวาก็คือเดือนหน้าดาวอังคารนั้นจะโคจรถอยหลังครับและดาวต่างๆนั้นจะย้ายออกจากภพมรณะโดยเฉพาะดาวอาทิตย์ครับดาวศุกร์จะย้ายมาเป็นเกษตรสลับเรือนนะครับทำให้เรื่องงานนั้นมีเซอร์ไพรส์แล้วก็ด้านสุขภาพอาจจะต้องระวังอีกสักเดือนหนึ่งครับดาวเสาร์ที่กลับมาเดินเป็นปกติมันจะทำให้หาเงินง่ายได้เงินไม่ยากครับเพราะฉะนั้นนะครับดาวต่างๆนั้นค่อยๆนะครับเริ่มดีขึ้นบางดวงแล้วบางดวงก็จะเริ่มถอยหลังเช่นเดือนนี้เสาร์จะกลับมาเดินเป็นปกติแต่อังคารจะกลับมาถอยหลังในช่วงเดือนหน้าครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับก่อนจะไปมีข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์สามารถสมัครเรียนได้เลยนะครับอาจารย์จะเปิดนะครับในวันที่ 12 มกราคม 2568 เหมือนเดิมครับจ่ายทั้งหมดมีส่วนลดหรือใครไม่ไหวก็สามารถผ่อนจ่ายได้ครับ ถ้าสนใจสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ Line แอดนะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วยพญายักษ์ PAYAYAK เป็นทั้งช่องทางการสมัครเรียนออนไลน์ติดต่อสปอนเซอร์รายการดูดวงส่วนตัวหรือจะซื้อสินค้าของรายการโหราพญายักษ์ก็ได้ครับอ่ะเรามาดูด้านจิตใจและภาพรวมกันนะครับในเดือนนี้ดาวประจำตัวและดาวการงานยังเสวยตรียังเสาและยังโคจรถอยหลังและการโคจรตรงนี้นั้นโคจรร่วมกับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นท่านจะโมโหร้ายหงุดหงิดง่ายไม่มีเหตุผลหรือบางทีมีความคิดอะไรประหลาดประหลาดแปลกๆต้องระวังแล้วก็ในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องเขาเรียกอะไรอ่ะหลอนคิดไปเองซึมเศร้าวิตกกังวลมากจนเกินไปต้องระวังในส่วนของตรงนี้ให้มากๆเลยครับแล้วก็ดาวนั้นนะครับโคจร อยู่กับดาวเกตแล้วก็นะครับอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวมรณะด้วยเพราะนั้นในเดือนนี้ก็ยังต้องระวังทั้งสุขภาพและก็อุบัติเหตุอยู่ครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ 4 พฤศจิกาดาวเสาร์กลับมาเดินเป็นปกติดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะ ลาภะแปลว่าลาภผลเงินทองพอดาวลาภะกลับมาเดินเป็นปกติทำให้นะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคแม้ว่าจะมีปัญหาท่านก็จะอะไรครับสามารถที่จะแก้ไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เพศตรงข้ามจะช่วยเหลือท่านได้ดีเป็นพิเศษถ้าท่านเป็นผู้ชายอย่างอาจารย์ก็นะครับจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือแต่ถ้าท่านเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงก็จะมีอะไรครับสุภาพบุรุษหรือผู้ชายนั้นเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือและดาวลาภะที่กลับมาเดินเป็นปกติทำให้ท่านนั้นนะครับเหลือเงินหรือมีรายได้เข้ามามากขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้หลังจากนั้นวันที่ 9 พฤศจิกาดาวศุกร์นั้นย้ายราศีเป็นเกษตรสลับเรือนศุกร์อยู่เรือนพฤหัสพฤหัสนั้นอยู่เรือนศุกร์ในช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศและศุกร์ที่ได้มหาจักรทำให้งานในช่วงนี้จะเป็นงานที่ต้องพบเจอติดต่อวางแผนกับคนมากหน้าหลายตานั้นต้องเตรียมทางด้านสุขภาพแล้วก็เตรียมข้อมูลให้ดีไปไหนมาไหนอยากให้มีของติดไม้ติดมือหรือของฝากไปสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 16 พฤศจิกาดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวอลิโคจรออกจากภพมรณะแล้วด้านสุขภาพอะไรต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นแต่ดาวพุธ โคจรถอยหลังในวันเดียวกันเมื่อดาวพุธโคจรถอยหลังให้ท่านระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์และก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องคู่ค้าคู่สัญญารวมไปถึงคู่ครองด้วยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการพูดคุยกับคนที่มีอำนาจหรือคนที่ตำแหน่งใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ดูแล้วถ้ามีเหตุที่ต้องคุยอะไรกันจริงๆแนะนำให้คุยนะครับก่อนวันที่ 16 นะครับส่วนด้านสุขภาพหลังจากวันที่ 16 ไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศอุบัติเหตุที่เกิดจากลมพายุอะไรเงี้ยต่างๆก็จะหมดไปแต่ว่ากลายเป็นว่าอาจจะต้องระวังอุบัติเหตุจากนะครับฟืนไฟความร้อนแล้วก็อุบัติเหตุจากทางน้ำแทนเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปว่ากันเรื่องดีเทลตรงนั้นส่วนดาวพุธที่โคจรถอยหลังในวันที่ 16 พฤศจิกายนนั้นดาวพุธจะกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่ 6 ธันวาข้อดีก็คือดาวพุธนั้นที่โคจรอยู่ในช่วงนี้เสวยราชาฤกษ์เพราะฉะนั้นการพบปะเจรจากับลูกค้าหรือการมีนะครับเพื่อนหรือ partner ทำงานด้วยในช่วงนี้ก็จะได้เจอกับคนใหญ่คนโตคนระดับหัวหน้าอะไรลักษณะนั้นครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องภาพรวมครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันเป็นเรื่องเรื่องดีกว่าครับ เราไปที่ด้านการเงินรายได้กันครับในเดือนนี้ครับดาวอังคารนั้นได้นะครับวรโคตมะนวาง นะครับและได้ราชาฤกษ์ขออภัยเดือนนี้ดาวอังคารได้ราชาฤกษ์อย่างเดียวไม่ได้วรโคตมะนวางครับได้ราชาฤกษ์อย่างเดียวเลยทำให้นะครับในเดือนนี้ตัวรายได้หรือถ้าใครอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานอาจารย์ว่านะครับมันจะได้รายได้ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่างานอาจจะมีความเหนื่อยมีความยุ่งยากมีความไม่ตรงปกหรือทำแล้วไม่ได้นานเพราะนั้นถ้าใครอยากย้ายงานเปลี่ยนงานก็จะมีข้อดีการันตีได้อย่างหนึ่งก็คือรายได้ผลตอบแทนดีครับเพียงแต่ว่างานอาจจะเหนื่อยหนักไม่ตรงปกหรือมีความยุ่งยากวุ่นวายซับซ้อนจ้างไว้ให้ทำ1 ถึง 10พอไปทำจริงอาจจะได้ทำ1 ถึง 100หรือ1 ถึง 50อะไรลักษณะนั้นคือทำไปแล้วมีงานงอกออกมาอะไรลักษณะนั้นนะครับดาวการเงินเองเข้าไปอยู่ในภพปุตตะแสดงว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะเอาเงินไปลงทุนนะครับมีได้เงินจากรายได้อะไรใหม่ๆนะครับลักษณะนั้นแล้วก็ในช่วงนี้อาจารย์ว่าดาวการเงินที่ได้ตำแหน่งนี้มันไม่ได้ทำให้ดูจนเพียงแต่ว่าอาจจะขายได้ทีละเล็กทีละน้อยแต่รวมแล้วก็ยังได้เยอะเหมือนเดิมเท่ากับว่าในช่วงนี้จะสามารถซื้อของใหญ่ซื้อของมีราคาได้แต่เนื่องจากดาวอาทิตย์นั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์แนะนำก็ให้ ดาวอาทิตย์นั้นย้ายออกไปเสียก่อนแล้วก็จะซื้ออะไรก็ซื้อนะครับได้ทั้งเดือนเลยแต่ว่าด้วยความที่ดาวอังคารในเดือนนี้มันเดินช้านะครับแล้วก็จะมีการโคจรถอยหลังในช่วงวันที่1ธันวาเพราะนั้นถ้าไม่ได้ซื้ออะไรเก็บเงินไว้บ้างครับเดี๋ยวพอดาวอังคารถอยหลังท่านจะมีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอนครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่ดาวอังคารจะเดินเป็นปกติแล้วเก็บเงินไว้บ้างรายได้ดูไม่มีปัญหาแต่เรื่องงานอาจจะมีความวุ่นวายซับซ้อนยุ่งยากแล้วก็ลูกค้าอาจจะงอแงงี่เง่าในช่วงหลังจากวันที่16พฤศจิกายนครับผม ทีนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับดาวสุขภาพเองเป็นดาวศุกร์ครับในช่วงแรกดาวศุกร์นั้นโคจรติดพิษนาคนะครับขอโทษโคจรติดพิษเขี้ยวสุกรตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่9พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถน้ำเข้าบ้านน้ำท่วมบ้านรถเกิดอุบัติเหตุหรือว่าดินสไลด์เข้าบ้านอะไรลักษณะนั้นนะครับให้ระวังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ดาวเกตก็อยู่กับดาวมรณะซึ่งดาวมรณะเป็นดาวพุธนะครับแล้วก็ดาวมฤตยูนั้นเล็งแสดงว่านะครับช่วงปลายปีดวงประเทศไทยอาจจะมี เขาเรียกว่ามีการดินสไลด์โคลนถล่มอะไรอย่างเงี้ยอีกรอบหนึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนแถมดาวอริโคจรตกภพมรณะท่านจะต้องระวังนะครับโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจด้วยในช่วงวันที่1จนถึงวันที่16ช่วงที่ต้องระวังที่สุดของดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพมรณะนั้นจะเป็นช่วงในวันที่1จนถึงวันที่6พฤศจิกายนเพราะนั้นถ้ามีเหตุจะต้องเดินทางไกลอะไรต่างๆก็แนะนำให้เลยนะครับวันที่6พฤศจิกายนก็คือเดินทางวันที่7พฤศจิกาเป็นต้นไปแล้วก็ดาวอาทิตย์เองที่อยู่ในภพมรณะมันเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีนะครับ มีนมีเกณฑ์ผ่าตัดถึง 20% อาจจะเป็นการผ่าตัดติ่งเนื้อเนื้องอกหรืออะไรต่างๆเพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวมรณะนั้นก็โคจรเป็นเกษตรสลับเรือนเท่ากับว่าหลังจากวันที่9ไปดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรสลับเรือนดาวศุกร์เองโคจรติดพิษนาคเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังเรื่องน้ำร้อน นะครับไข้เลือดออกหรือว่าอาการที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วทำให้ตัวร้อนเช่นไข้เลือดออกเป็นลมพิษเป็นอะไรลักษณะนั้นด้วยแล้วก็นะครับให้ระวังเรื่องการเดินทางระยะใกล้ๆส่วนหนึ่งของการเจ็บตัวหรือเกิดอุบัติเหตุนั้นจะเกิดจากการกระทำของท่านเองด้วยนะต้องระวังด้วยเพราะดาวพฤหัสเองก็เป็นดาวประจำตัวท่านแต่ว่าถึงขนาดที่ว่าจะตายเลยไหมหรือมีอุบัติเหตุใหญ่อย่างนั้นเลยไหมอาจารย์ว่าก็ไม่น่าจะหนักหนามากเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวพฤหัสนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนแต่ว่าถ้าอยากจะเดินทางปลอดภัยจริงๆก็แนะนำให้เลยวันที่21ไปก่อนดาวศุกร์จะเสวยฤกษ์ดีนะครับแม้ว่าพฤหัสจะถอยหลังก็ตามแต่ด้วยความที่ดาวราหูนั้นโคจรกุมลักษณ์เพราะนั้นท่านต้องนะครับอ่านป้ายให้ดีเปิดไฟให้สว่างไม่หาของตอนปิดไฟแล้วอาจจะเจอสัตว์แมลงป่องตะขาบกัดหรืออาจจะเป็นมีดบงมีดบาดอะไรได้แล้วก็ด้วย ดาวพุธที่โคจรถอยหลังเพราะนั้นถ้าจะกินยาทานยาหรือไปปาร์ตี้อะไรสักอย่างอ่านฉลากให้ดีไม่คุยกับคนแปลกหน้าหรือไม่นัดนะครับใครที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนในครั้งแรกในช่วงนี้นะครับเพราะพุธที่ถอยหลังเจอกับอาทิตย์มันมีเกณฑ์ที่ไม่ดีท่านอาจจะโดนอะไรครับโดนวางยาหรือให้กินอะไรที่ไม่สมควรกินหรืออาจจะแพ้ได้นะครับเพราะนั้นในช่วงนี้มีอะไรก็กินไปแต่อย่าไปกินอาหารที่ไม่เคยกินมาก่อนนะครับดูแล้วด้านสุขภาพอย่างต้องระวังทุกคนและไอตัวมนุษย์ยูเนี่ยท่านจะมีไอเดียประหลาดประหลาดแปลกๆอยากลองอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆซึ่งการันตีว่าถ้าลองหรือทำในช่วงนี้จะเจ็บตัวอย่างแน่นอนเท่ากับว่าช่วงหนักที่สุดเป็นช่วง 1-6 ครับช่วงหนักรองลงมาก็คือตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่16หลังจากวันที่16ไปก็ ดีขึ้นแต่ด้วยความที่ดาวพุธโคจรถอยหลังเพราะนั้นไม่แต่งรถไม่แต่งบ้านไม่ซื้อรถไม่ซื้อบ้านหลังจากวันที่16เป็นต้นไปเพราะดาวพุธโคจรถอยหลังแล้วนั่นเองครับเท่ากับว่าเรื่องใดๆอะไรต่างๆเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือเรื่องสุขภาพครับทีนี้ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องงานกันนะครับเวลาเราจะดูเรื่องงานนะเราก็จะดูผลประกอบการหรือเงินเดือนด้วยปรากฏว่าดาวการเงินคือดาวอังคารนะครับดาวอังคารนั้นได้ตำแหน่งราชาฤกษ์แสดงว่าผลตอบแทนรายได้หรือเงินเดือนนั้นจะดีมากไม่ว่าจะงานอะไรแต่เนื่องจากดาวการงานนั้นนะครับเป็นดาว พฤหัสดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังและอยู่ตรียางเสาเท่ากับว่าเรื่องเงินเดือนเนี่ยจ่ายตรงจ่ายแน่นอนแต่งานอาจจะหนักมีความวุ่นวายมีปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นท่านแบบว่าไม่ไหวจริงๆก็อยู่ที่เก่าไปก่อนได้แต่ถ้าใครตกงานการันตีว่าเดือนนี้ถ้าเขารับท่านทำงานแล้วรายได้จะดีมากๆเลยลักษณะงานจะเป็นงานยากงานเหนื่อยงานหนักงานติดต่อทางไกลงานวางแผนงานต่างประเทศงานที่จะต้องแก้ปัญหาให้ทุกคนอะไรลักษณะนั้นหลังจากวันที่9เป็นต้นไปจะเป็นงานที่ทำได้ทนทำได้ยาวแต่เป็นงานที่โดนเอาเปรียบเช่นเดียวกันครับดาวศุกร์จะเริ่มดี หลังจากวันที่21พฤศจิกายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นถ้าจะหางานหรือจะเริ่มงานดีๆก็ให้เลยนะครับวันที่21พฤศจิกายนเป็นต้นไปเสียก่อนส่วนดาวพุธที่โคจรถอยหลังอาจารย์ว่าถ้าอย่างไรนะครับ เป็นงานด้านเอกสารควรจะทำในช่วงวันที่นะครับ7จนถึงวันที่16พฤศจิกาเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นพอดาวพุธโคจรถอยหลังและถ้ารับงานทำงานเอกสารด้านนี้จะมีปัญหาในภายหลังครับนะครับส่วนการรับลูกน้องนะครับช่วงที่ไม่ควรรับเข้ามานะครับก็เริ่มจากวันที่7เวลา 15.00 น.จนถึงวันที่9เวลา 2 ทุ่มช่วงนั้นดาวจันทร์นั้นอยู่กับดาวราหูเป็นพินทุบาทครับช่วงที่1ช่วงที่2คือวันที่16เวลาตี 5จนถึงวันที่18เวลา8โมงเช้าช่วงนั้นก็จันทร์โยกกับราหูอีกเช่นเดียวกันครับช่วงต่อมาครับวันที่22เวลา2ทุ่มจนถึงวันที่25เวลาตี 5ช่วงนั้นดาวจันทร์กับดาวเสาร์เล็งกันครับและช่วงสุดท้ายครับวันที่27เวลา4โมงเย็นจนถึงวันที่30เวลาตี 4ช่วงนั้นดาวจันทร์ตกภพมรณะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็การรับลูกน้องส่วนการขยายธุรกิจกิจการยังไม่ควรทำครับพฤหัสซึ่งเป็นดาวหลักเกี่ยวกับเรื่องการงานโคจรถอยหลังและอยู่ตรียางเสาอย่างนี้อาจารย์ว่าทำไปมันจะมีปัญหาภายหลังครับ ต่อมาครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันนะครับดาวความรักเองเป็นดาวพุธครับดาวพุธนั้นโคจรเสวยราชาฤกษ์ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนระดับเป็นผู้นำเป็นระดับหัวหน้าเป็นคนเอาแต่ใจแต่เป็นคนที่ขี้สงสารนะแล้วก็เป็นคนชอบสอนเพราะฉะนั้นถ้าท่านรับคนที่ชอบสอนขี้บ่นได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรลักษณะไลฟ์สไตล์จะคล้ายๆกันไปด้วยกันกับท่านได้นะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งข้อควรระวังของเดือนนี้ให้ระวังอย่างเดียวเลยคนที่เข้ามาในช่วงนี้ถ้านะครับเป็นคนที่หาเงินแบบผิดกฎหมายอย่าได้รับเข้ามานอกนั้นสามารถรับได้หมดบางทีอาจจะไม่ได้ทำงานผิดกฎหมายแต่อาจจะทำงานแบบเลี่ยงภาษีหน่อยก็พอจะรับได้แต่ถ้าทำอะไรดักดักเทาเทาฟอกเงินหรือทำอะไรผิดกฎหมายก็อย่าได้รับเข้ามาในช่วงนี้ก็พอครับดูแล้วนะครับพอฝากผีฝากไข้ได้ครับช่วงวันที่ไม่ควรรับคือวันที่1จนถึงวันที่7นะวันที่1จนถึงวันที่6นะพฤศจิกายนหลังจากวันที่7รับได้คนที่เข้ามาในช่วงวันที่7จนถึงวันที่16จะเป็นคนที่ทำงานต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศอะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นนะครับพอวันที่9ดาวศุกร์ย้ายราศีคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอะไรที่เลิกยากแต่ในช่วงแรกอาจจะโดนเอาเปรียบหน่อยเพราะนั้นช่วงที่ดีที่สุดของเดือนนี้แม้ดาวพุธจะถอยหลังก็ช่างมันนะครับจะเป็นช่วงวันที่21พฤศจิกาเป็นต้นไปคือ1นะครับการเงินดีการงานดีนิสัยรวยแต่ด้วยความที่ดาวพุธถอยหลังมันอาจจะพุบพุบโผล่หรือคุยไม่ค่อยต่อเนื่องเท่านั้นเองก็ดูแล้วชั่งน้ำหนักดูหลังจาก21ดาวดีสุดเพราะว่าศุกร์นั้นได้เกษตรสลับเรือนและได้มหาจักรด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่ครบทนครบยาวครบนานแล้วก็เลิกยากครับนะครับสำหรับคนโสดส่วนสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับให้ระวังทั้งตัวท่านแล้วก็แฟนท่านเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็สุขภาพนะครับเรื่องเงินไม่น่ามีปัญหาครับนะครับแล้วก็ถ้าจะย้ายงานเปลี่ยนงานก็ให้เลยวันที่7พฤศจิกาไปก่อนนะครับแล้วก็ช่วยกันเก็บเงินหน่อยนะครับเดือนหน้าดาวอังคารโคจรถอยหลังแล้วครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีมีนพี่ประเก๋าของอาจารย์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์หรือซื้อสินค้าสนับสนุนรายการด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ